วันนี้พี่จุนก็มาวาดอะไรเล่นอีกแล้วเนี่ย อันนี้วาดรูปเสือนะครับ รูปเสือน้องๆจะเห็นปะ รูปเสือเนี่ย ถ้าพี่จุนพูดจริงนะวาดก็ไม่พี่จุนก็วาดบ่อยนะ วาดบ่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่า พี่จุนไม่ค่อยชอบอยู่อย่างหนึ่งคือต้องทำลายมันเนี่ยน้องๆดูดิ เมื่อยมือมาก <laughs> ทำลายมันเนี่ยเมื่อยมือหน่อยนะ ถ้าเขียนด้วยปากกานะจะเมื่อยมือเนี่ยเห็นไหมพี่จุนระบายเนี่ยด้วยปากกาลูกลื่นเนี่ย ปวดมือมากเลยอะ ไอ้วาดไม่เท่าไหร่หรอก แต่ทำลวดลายมันอะลายที่ตัวมันอะ เนาะ เนี่ยพี่จุนก็มีคลิปสอนวาดเป็นขั้นเป็นตอนอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ ทำไว้ใน YouTube เนี่ยเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะเป็นพันคลิปเลยนะ เฉพาะคลิปสอนวาดอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนี่ย นะครับเป็นพันคลิปเลยน้องๆเข้าไปค้นหาใน playlist ของพี่จุนได้นะพี่จุนก็แยกเป็นหมวดหมู่แล้วสอนวาดลายไทยสอนวาดลายสักสอนวาดการ์ตูนมีหมดเนาะยันสอนวาดยัน สอนวาด ทุกอย่างเนาะ พี่จุนก็ทำเอาไว้ เต็มไปหมดอะถ้าน้องๆนะ ลายไทยชอบลายไทยลายสักนะครับเข้าไปค้นหา ไปวาดฝึกวาดกันได้เนาะ นะครับช่วงนี้พี่จุนก็ นะครับก็จะลงคลิปพวกที่พี่จุนวาดรูปเล่นเนี่ยเอามาให้น้องๆชมกัน นี่คือวาดเล่นๆนะ น้องๆเข้าใจไหมครับว่าวาดเล่นไม่ได้วาดจริงนะ <laughs> นี่วาดเล่นแต่ทำจริงจังมากเลยเนาะเนี่ยน้องๆครับดูลายมันสิ เนาะมันเมื่อยมือมากเลยนะเนี่ยเวลาพี่จุนระบายเนี่ยถมดำเนี่ย เห็นไหมใช้ดินสอใช่ไหมสเก็ตภาพก่อนใช่ไหมแล้วก็เราก็ถมดำใช่ไหมไอ้ตรงถมดำนี่แหละครับน้องๆครับที่มันทำให้มือพี่จุนเนี่ยหงิก <laughs> เนี่ยเห็นไหมถมดำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็เอามาให้น้องๆชมกันเนาะเหมือนเช่นเคยนะเพราะว่า อยากให้เด็กๆเนี่ย หรือว่าทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนนะได้เห็นเนาะการวาดรูปของพี่จุนแบบว่าไม่ได้สอนวาดอะไรเงี้ยแต่วาดเล่นๆเงี้ยวาด ชอบวาดรูปเนาะวาดเล่นมากช่วงเนี้ยติดวาดเล่นมากเลยนะครับน้องๆครับไม่รู้เป็นไร จิตใจมันรู้สึก สับสนน่ะ จริงๆนะรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะพี่จุนก็เลยวาดรูปเล่นบ่อยมากเลยช่วงเนี้ยช่วงเวลานี้นะ แต่ก็จะทำคลิปสอนวาดน้องๆนั่นแหละเหมือนเดิมแหละ แต่ทำไปเยอะแล้วไงทำเป็นพันคลิปแหละเอาเฉพาะคลิปสอนวาดอย่างเดียวนะอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนวาดเป็นขั้นเป็นตอนเนาะก็วาดไปเยอะมากเลยนะ นะครับสอนวาดกันไปเยอะแล้วพี่จุนก็ลองมาทำคลิปแบบว่าที่พี่จุนวาดรูปต่างๆนานาเนี่ยทุกรูปแบบเนี่ยไม่ว่าจะลายไทยลายสักการ์ตูนเนี่ยเอามาให้น้องๆชมกันเล่นๆเนาะ เนี่ยก็จะเป็นปัญหาของพี่จุนก็คือตรงนี้แหละที่ทำ ที่ถมดำนะครับถมดำเนี่ยคือ ตัวปัญหาเลยของพี่จุน นะครับ เมื่อยมือ วาดไม่เท่าไหร่เนาะวาดรูปวาดเส้นวาดอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ปัญหาก็คือถมดำแต่จริงๆใช้สีก็ได้นะแต่พี่จุนไม่ใช้อะเนาะ ไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วมาบ่นอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยก็วาดให้น้องๆชมกันเห็นไหมเส้นเนี้ยก็เป็นดินสอใช่ไหมเราก็ตัดเส้นด้วยปากกาลูกลื่นธรรมดานี่แหละแท่งละ5 บาทนี่แหละ ปากกาอย่างนี้ดีนะปากกาอย่างเงี้ยแท่งละ5 บาท เนาะพี่จุนชอบนะหัวมันแหลมดีครับเวลาวาดรูปแล้วมัน มันเหมือนมันมั่นคงมันทำให้เส้นมันสวยอะ่ะ เข้าใจไหมน้องๆเข้าใจเนาะเนี่ยดูพี่จุนปาดดิปาดเส้นเนี่ยแบบ ถึงแม้ว่ามันจะฝืดหน่อยนะ มันไม่ฝืดนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ลื่นเท่าปากกาทั่วๆไปหัวใหญ่ๆเนาะแต่ว่ามันเส้นมันคมมากนะ ไอ้ปากกาอย่างเงี้ยนะครับแต่น้องๆยังฝึกวาดกันอยู่ใช้ดินสอไปเถอะนะ <laughs> อย่าเพิ่งมาใช้ปากกาเลย เนาะ หรือว่าวาดด้วยดินสอเสร็จแล้วค่อย มาตัดเส้นด้วยปากกานี่พี่จุนใช้มือถ่ายอีกข้างหนึ่งนะมือซ้ายถ่ายนะเลยไม่ถนัดนะครับไม่ค่อยถนัดเนาะมันก็เลยแบบว่า มือ วาดพี่จุนวาดอาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะใช้มืออีกข้างหนึ่งถ่าย นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเยอะๆเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่จุนเนี่ยจะโชว์รูปที่พี่จุนวาดเล่นๆเน้นนะว่าวาดเล่นๆนะครับน้องๆครับวาดเล่นๆของพี่จุนไปเรื่อยไม่รู้ จะทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> วาดเล่นๆ เป็นสมุดเนาะสมุดวาดรูปของพี่จุนเนาะพี่จุนก็วาดเล่นๆส่วนมาก ก็อย่างที่บอกอะพี่จุนชอบวาดรูปเนาะ เวลาเหงาๆเวลา ไม่ว่าจะเหงามีความสุขไม่มีความสุขหรืออะไรหรือสับสนหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย สิ่งที่จะทำอันดับแรกก็คือการวาดรูปนะครับไม่ให้เล่นเกมนะ ไม่ให้การเล่นเกมนะจะเป็นการวาดรูปพี่จุนจะชอบวาดรูปเล่นรู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะครับ บางทีวาดครึ่งวันทั้งวันนะ จริงๆนะแม้จะ ทุกวันนี้ก็จริงอะนะบางทีสับสนบางทีแบบเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยก็วาดรูปเล่นนะครับแล้วมันก็สบายใจมันแน่นอนผลลัพธ์ที่มันได้ก็คือความสบายใจนะของพี่จุนนะพี่จุนจะสบายใจนะเวลาวาดรูปอะ แต่ต้องวาดให้ดีนะออกมาดีนะถ้าวาดออกมาไม่สวยนะอาจจะไม่สบายใจ <laughs> อาจจะเป็นทุกข์เหมือนกันนะล้อเล่นครับแค่เราได้วาดเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหม น้องๆเป็นเหมือนพี่จุนไหมใครเป็นก็บอกมามั่งนะเนี่ยวาดเราก็วาดไปเรื่อยเราวาดสวยก็จริงแหละ แต่ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก ก็วาดเก็บไว้เนาะเก็บไว้ วาดแบบภูมิใจเนาะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะเป็นสมุดบันทึกของพี่จุนนะครับ สมุด พี่จุนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนาะชอบวาดรูปมีความสุขนะครับ มีความสุขกับเล่นเกมมีความสุขกับดูกว่าดูหนังเนาะ แต่จริงเบื่อวาดรูปก็ไปดูหนังนั่นแหละ <laughs> ไปเล่นเกมใช่ไหมเนี่ยน้องๆดูพี่จุนระบายดิ เนาะไม่รู้จะ ใช้ปากการะบายเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ ชอบแม้จะลำบากหน่อยเนาะนี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยนะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ เนี่ยคลิปนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละน้องๆคนไหนชอบเสือเนาะชอบสัตว์ชอบอะไรพี่จุนวาดได้หมดนะสอนวาดมาแล้วนะ วาดรูปพวกสิงสาราสัตว์อะไรเงี้ยเนาะพี่จุนก็สอนวาดสามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ได้เนาะอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ นะครับน้องๆคนไหนสนใจการวาดรูปก็มาเลยช่องพี่จุนเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน นะหลากหลายมากเลยนะมีทุกแบบทุกสไตล์นะครับเนี่ยน้องๆดูดิ พอเวลาเราตัดเส้นเนี่ยเส้นมันจะคมนะครับน้องๆครับ เห็นไหมเส้นมันจะหนาจะคมมันจะสวยขึ้นเลย เส้นมันจะเด่นขึ้นเลยเพราะว่าตอนแรกเราร่างด้วยดินสอเนาะ ปกติพี่จุนก็ไม่ค่อยวาดด้วยร่างด้วยดินสอก่อนหรอกแต่ว่าพี่จุนก็คิดว่าภาพเนี้ย ก็ร่างสักหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้กันสับสนไง ใช่ไหมบางทีก็ร่างแหละร่างแบบร่างอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าเราไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ออกแบบเองอะไรเงี้ยเรา เนี่ย มันก็ดีการร่างด้วยดินสอก็ดีแต่สอนน้องๆส่วนมากไม่ค่อยร่างด้วยดินสอหรอก ก็คุยกันแก้เหงาน้องๆก็มาดูพี่จุนวาดกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยนะแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พี่จุนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน